สวัสดีครับ อ่า นี่พ่ออยู่ข้างเฮียเทพนะครับ นี่ ตอนเย็นๆเวลาร้องเพลงเสร็จก็มากินข้าวนะครับ ฝีมือเฮียเทพนะครับ อร่อยมากๆเฮียเทพเจ๊ปูนะ ขอบคุณมากเลยนะ ครับ ครับ โลกของคุณพ่อหนิงนะครับ วันนี้เราจะไปร้องเพลงนะครับ ในช่วงนี้ตามบ้าน เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศอะไรนะ ไม่ต้องยกมือไหว้แล้ว เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวพบกับบรรยากาศร้องเพลง Christmas ของวัดจันทบุรีกันเลยนะครับ ผมอัศวิหารนะครับ อันนี้มีกลุ่มพ่อต่างๆ นะเฮียเทพนะวันนี้พาพ่อไปกลุ่มไหนฮะ
ครับผม ไม่รู้พ่อพ่อไปกลุ่มไหนผมจะตามมั่ง
เออเออ นะเดี๋ยวเขาจะจัดไปแหละนะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวพบกันนะครับ เจอบรรยากาศเลยนะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ส้มอันนี้อร่อยค่ะ
อ่าข้างๆพ่อหนิงนะครับ คุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับพ่อพ่ออดิศักดิ์ครับอวยพรพวกเราหน่อยนะครับ อ่าเชิญนะครับพ่อ
ครับสุขสันต์วัน Christmas และก็ปีใหม่ด้วยขอพระกุมารได้มีพรทุกๆท่านในมีความสุขนะครับ และมีความชื่นชมยินดี และก็ได้รับพระพรของพระกุมารตลอดทั้งปีและตลอดไปครับ สวัสดีครับ
ครับขอบขอบคุณคุณพ่อนะครับ ผมเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวต่อกันก่อนนะครับอ้าวซิสเตอร์อ่านี่ดีซิสเตอร์ด้วยนะ
ไม่ต่อแล้วเหรอ ไม่ต่อแล้วคะ
โอเคนะครับ นี่ข้างพ่อหนึ่งพ่อเปาเอาพ่อเปาอวยพรหน่อยแล้ว
ครับ ครับสวัสดีครับ ในโอกาสเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลการให้นะครับ ขอพี่น้องจงมีความสุขกับองค์พระกุมารเยซู ให้พระเยซูเจ้าได้อวยพรพี่น้องสำหรับพระพรที่เราอยากจะได้รับ ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดอวยพระพร แล้วก็ให้พระองค์ได้มาเกิดในหัวใจของเราทุกคนนะครับ ขอบคุณ
นะสุขสันต์วัน Christmas และสวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมาก ๆ โดยเฉพาะพ่อทั้งหมด
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วัน Christmas นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี แข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยนะครับ ขอให้เอ่อผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปอย่างดีนะครับ
อะไรอ่ะ
ขอให้พระกุมารเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
ในโอกาสวัน Christmas ที่จะถึงนี้ แล้วก็วันขึ้นปีใหม่ด้วย ขอให้พวกเราชาวคริสตชนทุกท่าน พระกุมารได้โปรดอวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอด
Wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad.
Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas! Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.